ตำนานความเชื่อเรื่องแมวดำทั่วโลก ตำนานความเชื่อหรือคำเตือนเกี่ยวกับแมวดำนั้น ปรากฏอยู่ในตำนานลึกลับของประเทศต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตำนานเก่าแก่ของอินเดียโบราณ ที่เชื่อว่าแมวดำเป็นสัตว์ผี เพราะเป็นพาหนะของพระสัตถี เทวีแห่งความตายของทารก หรือผีแม่ซื้อประจำตัวเด็กนั่นเอง นอกจากนี้ยังเชื่อว่า ถ้าใครเห็นแมวดำที่ไหน ก็เท่ากับพระสัตถีกำลังปรากฏกายอยู่ตรงนั้น และจะต้องมีเด็ก หรือมีคนตายเกิดขึ้นที่นั่นเช่นกัน นอกจากนี้ ในพิธีศพของทางอินเดียเอง ก็มักจะขับไล่แมวดำที่เข้ามาป้วนเปี้ยนในงานศพ เพราะเชื่อว่าถ้ามันไปถูกตัวศพเข้า จะทำให้เป็นรอยมลทินกับศพนั้น ในความเชื่อของคนจีนโบราณ ก็ถือเรื่องแมวดำข้ามศพเช่นกัน พวกคนจีนเชื่อว่าจะทำให้คนตายฟื้นคืนชีพ และกลายเป็นผีที่ดุร้าย ส่วนชาวอิตาเลียนเชื่อว่า แมวดำเป็นสัตว์แห่งลางร้าย ที่นำความตายมาให้ผู้ป่วย เพราะเชื่อว่าหากแมวดำไปนอนบนเตียงผู้ป่วยคนไหน จะทำให้ผู้ป่วยคนนั้นตายลงในไม่ช้า ในแถบตะวันตก คำสอนนิกายพิวริทันที่เน้นเรื่องบทลงโทษของคนบาป และความร้ายกาจของซาตาน ทำให้เกิดลัทธิการล่าแม่มดอย่างหนักหน่วง ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 16 ถึง 17 พวกเขาเชื่อว่า แมวดำเป็นพวกเดียวกับแม่มด ทำให้คนที่อยู่ใกล้ชิดกับแมวดำถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดผู้รับใช้ซาตาน โดยมีเรื่องเล่าของพ่อลูกคู่หนึ่ง ได้โยนหินไล่แมวดำในคืนเดือนมืด จนแมวตัวนั้นบาดเจ็บ พอเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาก็ได้เดินสวนกับยายแก่คนหนึ่ง ที่มีแผลบนใบหน้า ลักษณะเดียวกันกับบาดแผลของแมวดำเมื่อคืน จึงเชื่อว่า แมวดำสามารถแปลงร่างให้เป็นคนในเวลากลางวัน และเป็นแมวดำในเวลากลางคืน ความเชื่อนี้เป็นที่แพร่หลายมากในตอนกลางของประเทศอเมริกา ช่วงปีค.ศ. 1560 ในช่วงสมัยคริสเตียนตอนต้นก็เชื่อกันว่า หากมีแมวดำเดินผ่านหรือเดินตัดหน้า มันจะแสดงให้เห็นถึงการปิดกั้นหนทางสู่สวรรค์ของมนุษย์ ทำให้แมวดำต้องถูกฆ่าและทำลาย แต่ในบางวัฒนธรรม กลับยกย่องแมวดำอย่างเห็นได้ชัด เช่นที่อียิปต์โบราณ เพราะแมวช่วยเกษตรกรจับศัตรูพืชมากิน เช่นเดียวกับความเชื่อพื้นเมืองของชาวประมง ที่นิยมเลี้ยงแมวดำไว้ในบ้าน เพราะเชื่อว่าการเลี้ยงดูแมวดำจะช่วยคุ้มครองให้สามีของพวกนาง ปลอดภัยจากการเดินเรือ ส่วนในประเทศสกอตแลนด์ก็เชื่อกันว่า หากพบเห็นแมวดำเดินผ่านประตูทางเข้าเมื่อใด เมื่อนั้นความร่ำรวยมั่งคั่งจะมาเยือนถึงหน้าบ้านทันที และบางแห่งของอังกฤษและญี่ปุ่น แมวได้ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์มงคลสำหรับสิ่งดีๆที่จะมาถึงอีกด้วย ส่วนในประเทศไทยเชื่อว่า ที่แมวดำเป็นสัตว์อัปมงคลนั้น น่าจะมาจากความเชื่อเรื่องสีดำ ที่เชื่อว่าเป็นสีแห่งความตายและโชคร้าย ทำให้แมวซึ่งเป็นสัตว์ที่มีท่าทางลึกลับน่ากลัวอยู่แล้ว และยิ่งมีสีดำด้วย จึงกลายเป็นที่หวาดกลัวของคนทั่วไป พอเวลาผ่านไปก็กลายเป็นเรื่องเล่า เป็นความเชื่อต่างๆตามมา ส่วนความเชื่อเรื่องแมวดำกับความตายในประเทศไทยนั้น นักวิชาการเชื่อว่า น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากทั้งจีน อินเดียและตะวันตก ยุคหลังที่ไทยพัฒนา เริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับนานาชาติมากขึ้นนั่นเอง เพราะหากเรายึดตามหลักฐานในตำราโบราณ ทั้งตำราดูแมวในสมัยอยุธยา หรือที่บันทึกบนสมุดข่อยในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ของไทยแล้ว จะพบว่าคนไทยสมัยก่อน เชื่อกันว่าแมวดำเป็นแมวที่บันดาลโชคลาภและเงินทองให้กับผู้เลี้ยงได้